สวัสดีทุกท่านในช่อง My Name is นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุง hanoi ประเทศเวียดนามครับ มาติดตามรายงานข่าวการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ร่วมกับเนี่ยครับพี่อภิชาติครับ ก็เวียดนามเนี่ยกลับมาเป็นเจ้าภาพซีเกมอีกครั้งครับในรอบ 19 ปี ก็เขาเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี 2003 นะครับ ก็ผมจะพาไปดูบรรยากาศภายในเมืองครับว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมพร้อมกับการเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งนี้ขนาดไหนครับ ว่ามีป้ายประชาสัมพันธ์แบบนี้มากน้อยขนาดไหนครับ ในการโปรโมทการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นครับอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับวันที่ 12 พฤษภาคม แต่ว่าการแข่งกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็เริ่มไปแล้วนะครับ ผมเดินทางมาถึงย่านที่ผู้คนพลุกพล่านอีกที่นึงครับมีวงเวียนนะครับแล้วก็มีวัดมีโรงเรียนมีศูนย์การค้าแล้วก็ร้านกาแฟนะครับ มีป้ายขนาดยักษ์ที่มีสัญลักษณ์ประจำการแข่งขัน แล้วก็มีตัวมัสคอตนะครับตัว ซาวล่าหรือว่าวัวหูกวางครับตั้งอยู่นะครับ
เพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครับที่จะมีพิธีเปิดขึ้นในวันที่ 12 นะครับแล้วก็แข่งกันไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมครับ เราให้ดูเบื้องหลังการทำงานนะครับของช่างภาพ
ไว้เวลาก่อน
ว่างานแต่ละชิ้นกว่าจะออกมานี่ สกู๊ป3 นาทีครับ ถ่าย 3 ชั่วโมงครับ รวมเดินทางด้วย
พูดถึงร้านกาแฟเยอะนะครับ ก็เลยต้องมาชิมกันหน่อยนะครับ ก็ชาที่ผมสั่งมาเนี่ยราคา 65,000 เวียดนามดองนะครับ หรือประมาณ 90 บาทไทยนะครับ ก็อาหารและของกินที่นี่ไม่แพงนะครับ ถ้าซื้อตาม local หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ก็ของกินเนี่ยจะราคาถูกกว่าไทยประมาณ 10-15%นะครับ ซึ่ง rate เงินเวียดนามที่ผมมา ก็อยู่ที่ 100,000 ดองนะครับ เท่ากับ 150 บาทไทยครับ ก็ซื้อของได้เยอะอยู่นะครับ
กินกับไอศครีมนะครับ รสชาติกำลังพอดี
จาก hanoi ครับ จากเมืองหลวงนะครับ เราต้องเดินทางไปนำดิน ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาทีครับ ระยะทางเกือบ 90 กิโลเมตรนะครับ เพื่อเดินทางจาก hanoi เนี่ยไปยังนำดิน ติดตามทำข่าวครับของทีมชาติไทยครับที่จะลงฝึกซ้อม ก่อนจะพบกับมาเลเซียในเกมนัดแรกของกลุ่ม B ครับ นี่ก็เดินทางมาถึงสนามแข่งขันที่แข่งขันกับมาเลเซียแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ในเกมเตะรอบแรกกลุ่ม B ทุกนัดเลยนะครับ สนาม เทียนเทรืองสเตเดียมนะครับ ดูบรรยากาศข้างในครับ ที่นี่จุได้ 30,000 คนโดยประมาณนะครับ แล้วก็เจ้าภาพเนี่ยเขาบอกว่าเปิดให้ ทุกคนครับเข้าชมได้ฟรีนะครับ เกมรอบแรกทุกนัดที่สนามแห่งนี้ดูฟรีทั้งหมดเลยนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนักข่าวมาเลเซียครับ ให้ แนะนำตัวนิดนึงนะฮะ Can you introduce yourself?
สวัสดีครับ My name is Zulhelmi Zainal Azam. I'm journalist from Astro Arena,
Yeah.
Sports Channel in Malaysia.
อ๋อ โอ้
Yeah.
ผมจะถามครับคือที่มาเลเซียเนี่ยก็ทีมชาติมาเลเซียเนี่ยก็มีปัญหาพอสมควรในการเก็บตัวนักกีฬานะฮะลีกก็ไม่ปิดนะฮะ อยากให้เขาพูดถึงเรื่องการเก็บตัวของนักกีฬา ของมาเลเซียนะครับว่ามีปัญหาพอสมควรครับ Can you talk the problem about the squad team in SEA Games?
Okay, so our big problem for this time SEA Game, I think same like Thai team, which is Malaysian team prepare for this game very last minute. I think around 1.5 week.
1.5 week อ่ะ yeah.
1.5 week before they fly
อืม
in early of May.
อืม
All right. So because of the problem is the issue is release the club.
อ่ะ
A few club won't release a player in early. So they release the player, the majority of the player very last minute
อืม
because our league still not finished yet. Still,
Not finished now until now?
yeah, still going.
Yeah. เดี๋ยวก็เขาบอกว่าทีมของเขาเนี่ยก็มีปัญหาไม่ต่างจากประเทศไทยนะครับที่ นักเตะหลายๆคนเนี่ยก็ค่อยๆตามมาสมทบครับมีเวลาเตรียมทีมประมาณ 1 สัปดาห์ครึ่งนะฮะเพราะว่านักเตะค่อยๆปล่อยตัวออกมาเพราะว่าสโมสรก็ไม่อยากจะให้นักเตะเนี่ยมาเล่นทีมชาติก็ลีกของเขาเนี่ยยัง ไม่ปิดนะครับทุกวันนี้ก็ยังแข่งขันอยู่นะฮะก็ทำให้ทีมเนี่ยขาดความพร้อมไปพอสมควร Can you talk?
You know what? It's good story for you that Malaysian team start training with 5 players.
With oh five player?
Yes, 5 players.
Yeah.
I think around 5 days, 5 to 6 days.
5 to 6 days, just five player?
Just 5 players.
โอ้โห
Because our a few club, majority
อืม
players from few club won't release the player.
อืม
And players like Hadi Fayyad from Japan League
อืมอืมอืม
and Lukman Hakim from Belgium just joined training end of April.
อ่ะ อืม
That means a few days before they fly.
อืม
Yeah, that's our problem. So I think, but we have a Good players. The problem is preparation is late.
อืม
That's it.
โอเค Let me translate ก็เขาบอกว่านักเตะชุดแรกที่มาซ้อมเนี่ยมีแค่ 5 คนเอง ซ้อมอยู่ประมาณ 5-6 วันนะฮะของมาเลเซียแล้วก็ค่อยๆ ทยอยกันเข้ามานะฮะ How about the performance that you predict?
Okay.
Yeah.
My prediction, I have to optimist and I have to be a positive because I am the Malaysian.
Yeah. อืม มาเลเซีย <laughs>
<laughs> Even my squad have a problem, the preparation.
อืม
But I believe that they will give 100%. I think 110% to all out to play for the flag.
อืม อืม
Yeah. My prediction is draw because I think Thai also have a same problem.
อืม อืม
The preparation is not good compare Vietnam or Indonesian team. So yeah, based on that situation, our team, Malaysian team, have a chance to give the fight.
อืม
If Thailand team have a good preparation, I think it's hard to get the positive result.
อืมอืม อ๋อโอ เค I see, I see.
Yeah.
อ่ะ
So yeah, that is my prediction.
อ๋อโอเค
Maybe draw for tomorrow match.
Let me translate. ก็เขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นมาเลเซียนะฮะเขาก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าอาจจะมีโอกาสเสมอครับแม้ว่ามาเลเซียเองก็เตรียมการไม่ค่อยพร้อม และเขาก็ทราบนะครับว่าฝั่งไทยเองก็มีปัญหาเรื่องการเตรียมทีมเหมือนกันนะครับในการลงสนามนะครับแล้วก็เชื่อว่านักเตะของมาเลเซียทุกคนเนี่ยแม้ว่าจะไม่พร้อมเนี่ยก็จะพยายามเล่นและสู้อย่างเต็มที่ครับเพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีในการพบกับทีมชาติไทยนะครับมาเลเซีย will qualify in the semi final or
All right.
Yeah.
Yeah, I think Malaysia have a chance to go the semi-final, but I think they will struggle
อืม
to get the place. Yeah, but I think they have a chance.
Yeah.
My prediction is Thai maybe will be the top, and maybe Malaysia will go to the second place.
อ๋อโอเคจับมือเลยจับมือจับมือจับมือเข้ารอบจับมือเข้ารอบ
Yeah. Thank you.
Go to semi final together.
Yeah, semi-final. So we will meet the final. <laughs>
<laughs> ก็ถามเขาว่ามาเลเซียจะไปได้ไกลแค่ไหนนะเขาบอกว่าก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสเข้าสู่รอบ semi-final หรือว่ารองชนะเลิศได้นะฮะแต่ว่าก็เขาบอกว่ายกให้ไทยเนี่ยเป็นที่หนึ่งในสาย แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีรอบชิงนะฮะก็ขอบคุณมาก Thank you very much.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะอยู่ที่เวียดนามจนจบการแข่งกีฬาซีเกมในวันที่ 23 พฤษภาคมเลยนะครับ ลาไปแล้วฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะตามมาหลังจากนี้ครับ สวัสดีครับ